ผมอยากถามราคาครับผมจะได้เตรียมเงินไปถูกอะครับ
เตรียมมาก่อนห้าแสน
โอ้ห้าแสนเลยอะครับ
ต้นที่มึงหยิบไปมีแต่ต้นแพงๆ มึงก็รู้
คือผมแค่มือบอนนะคือผมแค่มือบอนนะ
วันนี้แต่ละต้นที่มึงถามก็เป็นหมื่นกี่ต้นแล้วแล้วต้นที่มึงเด็ดไปต้นที่มึงไม่ได้ถามกูอ่ะ อีกกี่แสน
คือผมแค่มือบอนแต่ผมไม่ได้
มึงไม่ใช่มือบอน มึงอย่ามามึงตั้งใจมึงอย่ามามึงมือบอนมึงเด็ดไปทำ ฮะ
ผม
ทำไมเพิ่งมารู้สึกผิดฮะ ทำไมมึงเพิ่งมารู้สึกผิด มึงทำไปได้ยังไงกูสาใจดีให้มึงเข้าสวน
ที่แรกปะเนี่ยหรือที่อื่นอีก
มึงไม่ทำที่อื่นก็หรือเปล่า
อ๋อไม่ได้ทำที่อื่นเลยครับ
แล้วมึงมาทำสวนกูทำไม
เออทำทำไม
ผมผมขอโทษจริงๆครับ
มึงจะมาทำเสียงเศร้าใจทำไมมันจะขอโทษอะไรตอนทำทำไมไม่รู้ไม่รู้สึก
ใช่ป่ะ เราก็ขออีกสักช่องหนึ่ง ไหนๆก็ไหน ใจอะไรแล้ว
ใช่
ไม่ติดใจแล้วเพราะมีการพูดคุยกันรู้เรื่องแล้วว่ารับผิดชอบ
แล้วเขาก็ติดต่อมา
ครับ
ว่าจะขอเจรจาอะไรเงี้ยก็คุยกับพี่สาวแล้วเขาก็มาอีกวันหนึ่ง
อืม
ก็มีการตกลงคุยค่าเสียหายกันได้
อีกวันหนึ่งก็มาจ่ายค่าเสียหาย
ใช่มาจ่ายค่าเสียหายแล้วพี่เขาก็ลงบันทึกประจำวันไว้
ครับ
ก็คือจบ พี่เขาก็ เห็นใจแหละ แต่พี่เขาต้องใจแข็งเพราะว่าเขาทำผิดอ่ะ
ครับ
อืมเขาอ้างว่าทำอะไร เขาอ้างว่าเอาไปทำอะไรครับ
เขาไม่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาไปเพาะเนื้อเยื่อ
อืม
แต่ในความเป็นจริงถ้าไม่เพาะเนื้อเยื่อก็ไม่ควรมาเด็ด
อืม
แล้วเขาไม่ใช่ทำสวนหนูสวนเดียวไง
เป็นระดับด็อกเตอร์
ใช่
อืม
ก็คือจบ